E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ สวัสดีคุณก่วงนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีชาว อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ ทอล์กอารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว สวัสดีมนุษย์ออฟฟิศ มนุษย์อยู่บ้านทุกมนุษย์เลยนะ ที่คุยกันแล้วก็ฟังกันผ่านแอปพลิเคชัน เอ ทำฟังฟินรวมไปถึงช่องทางต่างๆ และแน่นอนฟังผ่าน device อย่างวิทยุก็ได้ถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
เก้าสิบสี่ นะคะ เราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับเป็นเพราะฝนนะคะ เปิดดักทางเอาไว้ก่อน แล้วมาต่อกันที่เรื่องธรรมดาใช่หรือเปล่าแว่นใหญ่นะคะวาดไว้โบกี้ไลออนนะ แล้วคงเดิมไม่ได้ยินแบบเวอร์ชันนี้เลยนะ ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ฟังยังไงก็เพราะ
ใช่
นะคะ คนขี้อิจฉาก็น่าเอ็นดูในช่วงเวลาหนึ่งมันเป็นเพลงที่ถูกขอบ่อยมาก
อือฮึ ใช่ ฮิตมาก
เราเป็นดีเจเนี่ยเราก็ต้องเปิดมันเกือบทุกวันเหมือนทุกวันเนี้ยมันก็จะมีเพลงที่ถูกขอทุกวัน
ต้อง
อันดับก็ก็จะดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็ทยอยทยอยเปิดสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปบางทีการได้ฟังเก่าๆใหม่ๆปนกัน มันก็โอเคนะออมว่า ก็สนุกดีนะคะ
ครับ
แล้วก็มาที่คุณเก็บความลับได้ไหม ถามว่าเพลงนี้เก่าไหมก็ไม่ใหม่นะ
อือฮึ
คุณเก็บความลับได้ไหม สมัยอาร์มแชร์สมาชิกครบอะ
ใช่ครับ
ตอนนี้สมาชิกไม่ครบ และนักร้องนำ เน้นไปทางเล่นละครแล้วก็เลี้ยงแมว แล้วก็เลี้ยงลูก
<chuckles> จริง ๆ ๆๆครับ
เป็นสุภาพบุรุษอบอุ่นอยู่นะคะอ่ะเห็นป่ะทุกอย่างมันมีการหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเสมอนะคะ
ๆ
คุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นค่ะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับเรา คุณผู้ฟังเดี๋ยวเรามาคุยกันก็แล้วกัน มีคุณผู้ฟังบางคนส่งข้อความมาแล้วแหละ อ่า มาแชร์เรื่องราวต่างๆ ที่ตัวเองเจออ่ะด้วยความยินดีนะคะ ก็แชร์ได้ เรายังเชื่อเสมอว่าการแบ่งปันข้อมูลกันแบ่งปันเรื่องของความแบบสิ่งที่เจอมา ในขณะที่พิมพ์ออกมาบางทีมันก็ช่วยให้มันผ่อนมากขึ้น แต่ถ้าเป็นไปได้เวลาพิมพ์หรือเล่า ลองเล่าจากข้อเท็จจริงดู ซึ่งบางทีคำว่าข้อเท็จจริงอ่ะถูกผิดไม่รู้นะ มันเป็นข้อเท็จจริงฝั่งเราปะ ถูกไหม
ใช่ครับ
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะอ่านได้อีกมุมหนึ่งก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรอ่ะเราก็ได้พิมพ์มาก่อนและที่สำคัญลองพิมพ์แบบ
ถูก จริง อืม
ไม่มีอารมณ์ หรือถ้าพิมพ์เสร็จแล้วแยกให้ออกว่า ตอนเนี้ยรู้สึกว่าดีขึ้นหรือโกรธอยู่อะไรเงี้ย แต่ไม่ต้องพิมพ์มาแบบขโมงโฉงเฉงด่าทอ
อืม
เพราะคนที่อ่านน่ะ ไม่ใช่คนที่มีเรื่องด้วย ถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
อีฉันเอง ก็บางทีก็อ่านไม่ทันเหมือนกัน บางทีก็ทำใจอ่านไม่ไหวเหมือนกัน จะจาบจ้วงอะไรกันขนาดนั้นทางเราก็เหนื่อยใช่ป่ะ
ถูก
เพราะฉะนั้นอ่ะส่งมาเพื่อเป็นการผ่อนคลายตัวคุณก็แล้วกันนะคะ บางคนบอกว่าอ่ะเพิ่งประชุมเสร็จแวะเข้ามาทัก อ่ะไม่รู้ว่าเปิดเพลงนู้นเพลงนี้ไปหรือยัง ยังนะคะ แต่เดี๋ยวดูไปว่าอ่ะจะเปิดกันได้ตอนกี่โมงนู่นนี่นั่น ได้ไม่มีปัญหาเลย แล้วเมื่อวานที่เราคุยกันค่ะ คุณผู้ฟังกับพี่กวงคะจำได้ไหมมีคุณผู้ฟังของเราบอกว่า
ครับ
มีเบอร์นี้อ้างชื่อนี้นามสกุลนี้แล้วโทรไป
อ้ออาจำได้ อืม อืม
ว่าเขาเนี่ยไปเปิดกิจการ
เออ มีคดีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ร้านอาหาร
อืม
วันนี้ดิฉันได้รับเกียรติแล้วค่ะ
อือฮึ
ยังไม่ตื่นเลยทำไมเขาทำงานเร็วจังวะ ฮัลโหล คุณสุนิสาหรือเปล่า
อือฮึ
เราก็ฮะยังไม่ตื่นนะฮะ คุณสุนิสาหรือเปล่าทำไมคะ ถามทำไมคะไม่ได้บอกว่าใช่หรือไม่ใช่นะทำไมคะ
อืม
คุณ เจ้าเป็นเจ้าของบัตรหมายเลขบัตรประชาชนหมายเลขนี้นี่นี่หรือเปล่า
อือฮึ อือฮึ
อ้อมแบบหู จำไม่ได้อะค่ะ
อืม
นี่เป็นคนห่วงรู้
อืม
ข้อดีของการจำบัตรประชาชนไม่ได้คือ พี่จะพูดกี่เลขพี่จะพูดไปเถอะ
อืมเพราะเราก็ไม่รู้อยู่ดี
ไม่รู้จริงๆเพราะไม่รู้พูดไปก็ไม่รู้
อืม
แต่มันก็มีเค้าโครงว่ามันขายว่ะแต่จำไม่ได้ไง
อืม อืม
เพิ่งประกวดกับคนในออฟฟิศไปว่าจำเลขได้ไหมนี่แพ้ราบเลย ก็เลยบอกจำไม่ได้ค่ะขอโทษจริงๆแล้วมันยังเมาขี้ตาอยู่เลยยังไม่ตื่นน่ะ แล้วเสร็จนางก็บอกว่า เบอร์ เอ่อมีคุณได้ไปเปิดเบอร์โทรศัพท์หมายเลขศูนย์แปดสองเราจดไว้ด้วยพี่ขวงเอาให้หน่อยดีในกระเป๋าขอโทษค่ะมันมีกระดาษอยู่คุณได้ไปเปิดคุณผู้ฟังเดี๋ยวมันจะมีมันเป็นกระดาษที่อ้อมจดโน้ตเอาไว้คือในขณะที่อ้อมเมาขี้ตาอ้อมก็ยังโน้ตข้อความเขาเลยนะ ก็ใบใหญ่ๆพี่ขวงอาจจะอยู่กระเป๋าอีกใบ ศูนย์แปดสองคือตัวเลขแบบไม่มีความใกล้เคียงอะไรของอ้อมเลยอะ เดี๋ยวน้ำจะอ่านให้ฟังเผื่อมีคนเล่นมุกนี้กับคุณผู้ฟังนะ เดี๋ยวนะพี่ขวงเทเอาก็ได้มีป่ะกระดาษใหญ่ๆเออนั่นน่ะ ศูนย์แปดสอง เก้าแปดสองหนึ่งห้าสี่แปด
อือฮึ
เขาบอกว่าคุณมีการเปิดหมายเลขโทรศัพท์นี้ไว้หรือเปล่า ก็ไม่ได้เปิดนี่คะ
อือฮึ
เนื้อมาเมาขี้ตาแต่จำเบอร์ตัวเองได้
ครับ อืม อืม
ก็ไม่ได้เปิดนี่คะเพราะว่าเบอร์นี้เนี่ยอ๋อเขาบอกก่อนว่าผมโทรมาจากกระทรวงคมนาคม
อืม
อ้อมก็เลยถามเขาไปว่าคุณชื่ออะไรอะคะ
อืม
ผมชื่อสุริยาครับ อ้อมบอกดีก็เพราะว่าเอาโทรมาจากกระทรวงคมนาคมใช่ไหมคะจะได้ไปถามกระทรวงดิจิทัลว่ามันมีเบอร์มันมีมันแบบคมนาคมมันเกี่ยวอะไรยังไงใช่ป่ะ
อืมอืม
เขาท้าทายอ้อมแน่พี่กวงเสียงดัง
ขอโทษครับ
เออเออเขาท้าทายอ้อมด้วยว่าไงรู้ป่ะ
ครับ
เอานามสกุลด้วยไหม
อืม
อืมพอเราถามชื่อ
อืม
ถามเราว่าเอานามสกุลได้ไหมก็เลยบอกไม่เป็นไรเกรงใจขี้เกียจจดไง
อืม อืม
เพราะยังง่วงเขาเขาก็ไล่มาเลยว่า หมายเลขบัตรประชาชนนี้ในชื่อของคุณเนี่ยไปเปิดเบอร์ศูนย์ แปด สอง เก้า แปด สอง หนึ่ง ห้า สี่ แปดแล้วได้ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปชี้ชวนหลอกลวงคนให้เล่นการพนัน
<chuckles> อ่ะ
มีคนเสียหายเป็นแสน
อือฮึ
เพราะฉะนั้น ทางเราเนี่ย จะขอระงับเบอร์ทุกเบอร์ภายใต้ชื่อของคุณทั้งหมด
อือฮึ อือฮึ
อ้าว คิดว่าถ้าเวลาเจออย่างนี้จะเป็นไง
โอ้ย
ทางเราก็ได้แต่ตอบไปซื่อๆว่า
อะไรครับ
เชิญเลยค่ะ
อืม
จะได้ไม่ไปรังควานคนอื่น
อืม
เขาก็เลยแบบเปลี่ยนเสียง
อืม
อีกโทนหนึ่งมานิดนึง
อืม
ทางเราจะระงับทุกเบอร์ของคุณเลยนะครับ
อืม
เชิญเลยค่ะ
อืม
ไม่ติดเลยเบอร์นี้จะได้ไม่ไปละลานใคร
อืม
แล้วเราก็เลย เมาขี้ตาต่อโดยที่เราลืมวางแล้วเราก็เลยนึกออกอะไรรู้ป่ะ
อืม อืม
ทำไมเราไม่ฝากเขาไปวะ ว่า ไหนๆก็โทรมาติดต่อแล้วไหนๆจะระงับแล้ว
อืม
ระงับ เอส เอ็ม เอส ที่มันมาชวนเล่นการพนันกับทำงานกับ TikTok หน่อยได้ไหมคะ
อือ ๆ
รำคาญเหลือเกิน ใช่ป่ะแต่พอมัวเมาขี้ตาไงก็เลยลืมแจ้งเขากลับไปว่าไหนๆถ้าจะไปอยู่คมนาคมแล้วช่วยเอาไอ้พวกนี้ออกจากเบอร์โทรศัพท์อีฉันหน่อยสิ
ครับ อืม
อ่าเนอะป่ะ
ครับ
เราก็เลยเตือนภัยแม่เราไปว่าแม่ตอนนี้มันล่าสุดเลยนะ ว่าถึงขั้นเอาบัตรประชาชนมาคุยโอแล้วนะเราต้องระวังกันอีกใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
แม่บอกว่าอ๋อ
เนี่ยเคยเจอแล้ว
ได้ละ แม่เจอมาหลายแบบแล้ว
<chuckles>
แล้วสิ่งที่แม่ใช้แม่จะแนะนำอ้อมแม่ใช้อย่างนี้นะ
อือฮึ
อ้อมไม่ต้องพูดอะไรเลยลูก
อืม
เดี๋ยวเขาอัดเสียงแล้วเอาไปตัดต่อเดี๋ยวจะยุ่ง
อืม อืม อืม
เงียบแล้วเปิดไว้ให้เขาอยากพูดอะไรเขาพูดไปเรื่อยๆแม่ก็ฟังไปอย่าได้รู้ว่าเขาจะพูดอะไร
อืม
เดี๋ยวเขาก็วาง
อืม
เออแต่แม่เราสั่งไว้อย่าพูด
อืม
เพราะเดี๋ยวเขาเอาไปตัดต่อว่ะ
อือฮึ
เออไปอีก step หนึ่งเลยนะ
อือ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ฟังก็ ของอ้อมล่าสุดโทรมาจากกระทรวงคมนาคมนะคะขอให้ทุกคนโชคดี